วันนี้มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับผมเป็น D-Max All New 1.9 2020 นะครับ คันนี้เป็นตัว Z เกียร์ออโต้นะครับ มาเปิดราคากันเพียงแค่ 669,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเริ่มชมกันได้เลยนะครับสำหรับเกรด Z ก็จะเป็นชุดไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผม ไฟ daylight ไฟตัดหมอกนะครับ มีมาพร้อมเลย กระจังหน้าจะเป็นงานโครเมียมนะครับ รุ่นปี 20 ก็จะเป็นเคี้ยวยาวๆแบบนี้อยู่นะครับ หรือว่าถ้าคุณลูกค้าพอมีงบประมาณชอบแบบเคี้ยวสั้นๆก็สามารถไปปรับเปลี่ยนกันได้ แล้วก็นี้นี่สีได้ค่อนข้างเดิมนะครับ ได้เป็นสีเทานะครับผมเป็นสีเงินนั่นเองนะครับ ล้อแม็กนะครับผมนี้จะเป็นล้อแม็ก18 จากโรงงานนะครับผมขนาดยางก็265 60นะครับ เป็นล้อแม็ก18 แท้ศูนย์นะครับผม ยางอันนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับคุณลูกค้ายางใหม่ปี 23 นะครับ เปลี่ยนให้ทั้งหมด 4 เส้นด้วยกันเลย มาดูกันต่อนะครับผมก็จะเป็นโลโก้ Highlander นะครับไฟเลี้ยวมุมกระจกนะครับผม มีบันไดข้างกันสาดนะครับ ติดตั้งให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวไปดูภายในด้านนี้กันนะครับ ตรงแผงประตูนะครับผมตรงนี้ก็คือจะมีเป็นงานหนังเพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ ตัวกันลื่นถลายตัวดับ รถอัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับ Cruise Control พวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ข้างในคือจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะครับ ก็ได้เป็นเกรด Z นั่นเอง ก็จะเพิ่มเติมมาจากเกรด LDA ค่อนข้างเยอะนะครับ ที่อัปเกรดเข้ามา สภาพนี่คือสวยงามเลย แล้วก็เกรด Z นะครับ ก็คือจะมีแอร์หลัง มีแอร์หลังให้เรียบร้อยนะครับ เบาะหนังรอบคัน มาดูกันต่อครับผม ก็ในส่วนของเรื่องล้อก็คือแจ้งไปแล้วนะครับ ยางใหม่ทั้ง4เส้น แล้วก็ช่วงล่างคันนี้ไม่มีสนิมเลย นี่สภาพดีๆเลยนะครับแชสซีสวยๆ ท่อพักเงาๆนะครับ มาดูกันต่อนะครับผมสีนี้ก็ได้ค่อนข้างเดิมเลย แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่อง แม็กไลเนอร์นะครับ อันนี้ ของเดิมไม่มีมานะครับ ทางเราคือหามาใส่ให้นะครับ เรียบร้อย แล้วก็ด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายก็จะเป็นไฟ LED หล่อๆนะครับ ไฟตัวแพงของ Isuzu นั่นเอง เป็นเกรด Z นะครับกันชนท้ายมีให้เรียบร้อยครับผม แล้วก็จะมีในส่วนเรื่องกล้องถอยหลังนะครับ จะอยู่คู่กับมือเปิดเลย นะครับ เป็น Isuzu D-Max นะครับผม นั่นก็โอเคเลยแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องยางอะไหล่นะครับผมอันนั้นก็คือของใหม่เหมือนกันที่มาจากศูนย์ นะครับยังไม่เคยแบบวิ่งลงพื้นจริงเลย โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู โครงสร้างด้านนี้ก็สักเล็กน้อยนะครับ รถคือรับประกันครับผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน พวกรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับผมรอยขันน็อตนะครับก็ยังอยู่เหมือนเดิมไม่มีผิดเพี้ยนมาแต่อย่างใดนะครับผมเดี๋ยวคุณลูกค้าก็คือดูฝั่งนี้ไปพลางๆก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปสตาร์ทรถด้านโน้น ก็สำหรับ Isuzu นะครับผมก็ สตาร์ทง่ายนะครับผมไม่ต้องเหยียบเบรกไม่ต้องอะไรก็สตาร์ทได้เลยสำหรับรถเกียร์ออโต้ก็เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเกียร์ธรรมดาหรือว่าออโต้ แล้วก็จะมีในส่วนเรื่องคอนโซลนะครับคอนโซลนี่คือจะเริ่มแบบหุ้มหนังมาแล้วนะครับผมเป็นงานแบบนุ่มๆนะครับ อยู่ที่ 81,600 กว่าโลนะครับผมเลขไมล์ 80,000 โลเท่านั้นเองนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องการเช็คระยะเข้าศูนย์นะครับ จากทาง KRsmartCar นะครับผม เรียบร้อยนะครับ เข้าให้เรียบร้อย จอเครื่องเล่นนะครับผมแล้วก็กล้องถอยหลัง นะครับ ออปชั่นครบเลยนอกจากถ้าท็อปกว่านี้ก็คืออาจจะเป็นพวกเบาะปรับไฟฟ้าอะไรพวกนี้นะครับแต่ถือว่าเกรด Z ก็ถือว่าโอเคแล้วนะ ในส่วนเรื่องออปชั่นนะครับ มีกระจกสองหน้านะครับผมเปิดมาจะมีไฟ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ในส่วนเรื่องเกียร์นะครับผม signature เลยก็คือจะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะครับ พวกนี้ก็เป็นช่องใส่ของแล้วก็อันนี้เป็นงานหุ้มหนังนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับผมแล้วก็จะเป็นระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับระบบควบคุมความเร็ว ที่เหลือก็อธิบายไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไป ดูเครื่องยนต์กันต่อดีกว่านะครับว่ามีอะไรเสียหายตรงไหนชำรุดทรุดโทรมตรงไหนหรือเปล่า มาดูเครื่องยนต์กันใกล้ๆได้เลยนะครับ นี่จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 นั่นเองรถเดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับก็ เบรก ABS นะครับน็อตแก้มน็อตฝากระโปรงไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับผม เดิมทุกจุดนะครับ ก็จะมีในส่วนเรื่องการรับประกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์เกียร์กล้อง ECU นะครับผมมีรับประกันให้ที่ตามระยะบริษัทเรากำหนดเลยนะครับ แอร์ไฟแบตเตอรี่นะครับ ทุกอย่างมีรับประกันให้ ไฟส่องสว่างทุกดวงนะครับผมรวมไปถึงอุปกรณ์อะไหล่ต่างๆนะครับ ช่วงล่างอะไรพวกนี้มีรับประกันให้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผมกับ D-Max 1.9Z เกียร์ออโต้ 4 ประตู ยกสูงนะครับ ปี 2020 ราคาเพียง 669,000 บาทนะครับผมสำหรับคุณลูกค้าที่ ซื้อเงินสดจบได้ในราคานี้เลย ส่วนคุณลูกค้าที่ซื้อเงินผ่อนนะครับผมมีส่วนลดเพิ่มเติมให้อีก 20,000 บาทนะครับ จะเหลือเพียง 649,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยที่ KRsmartCar นะครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่นะครับ ในคลิปถัดไปวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับผม สวัสดีครับ